สวัสดีพี่น้องแล้วก็ปู่ย่าตายายแล้วก็ลุงป้าน้าอาที่ติดตามช่องน้องหญิง แม่เดือนกินแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยจ้าที่เข้ามาไม่ว่าจะติชมจั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มาพบกับน้องหญิงอีกเช่นเคยนะจ้ามื้อนี้น้องหญิงก็มากิน ตำบักหุ่งแล้วก็ผักหลากหลายแล้วก็ จุ เนื้อหมูจ้ะจิ้มแจ่ว แจ่วขมจ้ะ มาเชิญแซ่บนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ บ่คิดอยากข้าวดอก กินตำบักหุ่งกับอันนี้ก่อนคิดอยาก กินผักหลากหลายเด้อจ้ะ มากินนำกันจ้ะ ลองตำบักหุ่งก่อนจ้ะตำเองแซ่บเองเบิ่งจั่งซี้สีจั่งซี้คือจั่งบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดแน่เด้อจ้ะพริกเขาเจ้าเผ็ดเผ็ดจ้ะ ผักกาดขาว เขากินกับ ลองตำบักหุ่งก่อน แจ่ว จุ ขมอยู่ แจ่วขม ผักชี กินน้ำก่อน ตอนหมู ฟิว ตำบักหุ่งซอยจุ จุเนื้อหมู หมูผัก แซ่บอยู่ มื้อนี้กินซื่อๆ บ่อยากกินกับข้าวดอก เผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ด ว่าเหมือนฉันมันเผ็ด แซ่บค่ะ ไผ่ตู้ ผักแซ่บ พริกหน่วยกันนะ พริกหน่วยกับเผ็ดเผ็ดเลยพี่น้อง เออ เผ็ดก็กินยาก คิดยากกันดอก ลองเฮ็ดกินเบิ่ง แซ่บอยู่ เฮ็ดกินเล่นๆ บ่อยากเข้าก็กินอิหยังเล่นๆไปซั่นล่ะ บักหุ่งนี่ของมักเลยเด้อ ได้ซุมื้อล่ะ ว่าสิกินซุมื้อย้านหลาย ย้านแฟนคลับเบื่อ <laughs> กินไป เว้าไปกินไป <laughs> บักแตงก็แซ่บ กินแตงแก้เผ็ดก่อน เผ็ดแฮง มื้อนี้ก็น้องหญิงก็มีภาษาอีสานวันละคำเนาะ มาบอกพี่น้องเนาะ เสนอคำว่า กะซ่าง แปลว่า ก็แล้วแต่ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปของน้องหญิงแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า